ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวคริปโตมูลทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับครับก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง cryptomoonthailand กันด้วยนะครับครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาของเหรียญ Luna Classic ก็ยังไม่สามารถนะครับขึ้นมาณแนวต้านนะครับที่ 0.0022 บาทได้นะครับก็ทำให้ณตอนนี้นะครับราคาก็ ขึ้นขึ้นลงๆนะครับอยู่ที่กรอบราคา 0.0019 บาทนะครับและ ขยับลงมานะครับที่ 0.0018 บาทนะครับวิ่งกัน อยู่ที่จุดประมาณนี้นะครับก็ยังไม่มีแนวโน้มนะครับพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับหรือร่วงลงอย่างรุนแรงนะครับก็ทำให้กราฟนะครับก็ยังอยู่ในส่วนของ กราฟที่อยู่ในช่วงของการทำ sideway นะครับอยู่ในกรอบนะครับยังไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับราคาเหรียญ Luna Classic นะครับครับก็ในส่วนของ จุดการอัปเดตนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านกันก่อนเลยนะครับ ก็ในส่วนของจุดแนวรับจุดที่1นะครับก็ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับแนวรับจุดที่2ก็ที่ราคา 0.0010 บาทนะครับก็ในส่วนของจุดเส้นสีแดงนะครับก็จะเป็นเส้นแนวระหว่างนะครับที่ราคา 0.0018 บาทนะครับจุดนี้ถ้าเกิดกราฟปรับตัวลงมาได้นะครับราคาก็อาจจะปรับตัวร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับกราฟก็ยังไม่ผ่านลงมานะครับสำหรับในส่วนของจุดเส้นสีแดงจุดนี้นะครับก็ทำเป็นจุดเส้นแนวระวังนะครับที่ผมตีเส้นขึ้นมานะครับโอเคนะครับในส่วนของจุดแนวรับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเรามารับชมในส่วนของฝั่งแนวต้านกันบ้างนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2ก็ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3ก็ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4ก็ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่5นะครับก็ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับก็อัปเดตประมาณนี้นะครับสำหรับจุดแนวต้านนะครับสำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับดูข้อมูลไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูกระดานเทรดที่เป็นราคาดอลลาร์นะครับผมก็สรุปมาให้รับชมกันด้วยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทั้งแนวรับและแนวต้านนะครับก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับมารับชมสำหรับรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงกันเลยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับที่แนวต้าน 0.0022 บาทนะครับการปรับตัวการวิ่งของกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับราคานะครับก็จะผ่านแนวต้านที่ 0.0022 บาทขึ้นมานะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะทำเทรนนะครับขึ้นมายังแนวต้านจุดที่2นะครับที่ 0.0026 บาทนะครับก็หลังจากนี้นะครับก็มาติดตามกันต่อไปนะครับว่าเหรียญ Luna Classic นะครับจะสามารถพุ่งขึ้นมานะครับอย่างจุดแนวต้านที่ 0.0022 บาทได้หรือเปล่านะครับก็จุดที่กราฟนะครับเคยผ่านขึ้นมานะครับก็มี2จุดนะครับจุดนี้นะครับเมื่อช่วงประมาณ เดือน 3นะครับ ไม่ใช่เดือน5นะครับประมาณเดือน5ของปี 2025 นะครับ และเดือน7นะครับเดือน5และเดือน7นะครับกราฟขึ้นมาเช็คนะครับสำหรับเดือน6และเดือน8นะครับยังไม่ขึ้นมานะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าเดือน9นะครับจะพุ่งขึ้นมาหรือเปล่านะครับจุดนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับก็จุดนี้นะครับว่าถ้าเกิดราคาพุ่งขึ้นมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.0023 บาทนะครับประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเป็นแนวโน้มนะครับการปรับตัวของกราฟนะครับก็สำหรับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการปรับตัววิ่งตามเส้นสีน้ำเงินนะครับขึ้นมา ตามจุดที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ก็สำหรับในส่วนของการปรับตัวของเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับยังไม่สามารถทำเทรนขึ้นไปนะครับยังเป็น จุดช่วงที่กราฟนะครับปรับตัวลงมานะครับในส่วนของการ ปรับตัวการวิ่งของกราฟนะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับราคานะครับก็จะผ่านลงมานะครับณเส้นจุดสีแดงนะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับที่ 0.0018 บาทนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะร่วงลงมานะครับที่แนวรับจุดที่1นะครับที่ 0.0015 บาทนะครับก็ถ้าเกิดจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟร่วงลงมาอีกนะครับก็จะเป็นแนวรับจุดสุดท้ายนะครับที่ 0.0010 บาทนะครับหรือราคาดอลลาร์นะครับก็จะอยู่ที่ 0.000289 ดอลลาร์นะครับจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็ยังคงเป็นจุด แนวเส้นที่แข็งแรงนะครับสำหรับราคา 0.018 บาทนะครับจุดนี้นะครับก็ทำให้ทุกคนนะครับเห็นว่าที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับก็ มีความเป็นไปได้นะครับมากที่สุดนะครับสำหรับ ที่ราคา 0.0018 บาทนะครับที่กราฟนะครับยังเป็นเทรน การทำ sideway นะครับยังไม่สามารถทะลุลงมาได้นะครับก็จะได้เห็นนะครับว่าจุดที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับเป็นไปตามจุดที่เรานะครับได้อัปเดตไว้หรือเปล่านะครับก็จะทำให้เห็นนะครับกันแบบเรียลไทม์เลยนะครับจุดนี้นะครับยังไม่มีแนวโน้ม ปรับตัวลงมานะครับ จุดนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการอัปเดตของผมนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับราคาเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับ ผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีจุดไหนที่สงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในส่วนของการอัปเดตนะครับ ก็สามารถนะครับ สนับสนุนนะครับ เป็นค่ากาแฟก็ได้นะครับ มันจะมีปุ่ม รูปหัวใจนะครับ ในส่วนของแถบกดไลค์นะครับ กดคอมเมนต์นะครับ และฝั่งขวามือนะก็จะเป็นรูปหัวใจนะ ก็สามารถ สนับสนุนเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Crypto Moon Thailand นะครับ ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็สำหรับการอัปเดตนะครับของวันนี้ก็จะมี รูปแบบในส่วนของเทรนขาขึ้นและขาลงและแนวรับแนวต้านประมาณนี้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับผมก็มองว่านะครับราคาก็อยู่ในช่วงกรอบการทำ sideway นะครับ แต่ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับที่กราฟจะทะลุขึ้นมานะครับอย่างจุดแนวต้านนะครับ เพราะในส่วนของจุดนี้นะครับกราฟเคยพุ่งขึ้นมานะครับ แต่ไม่สามารถข้ามขึ้นไปได้นะครับ และกราฟนะครับก็จะพยายามพุ่งขึ้นไปอีกครั้งนะครับ และกราฟก็จะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ จุดนี้นะครับก็ต้องมาติดตามรับชมกันต่อไปนะครับสำหรับราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ